เชื่อมจิตอีกแล้วแสดงความเห็นที มันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็เหมือนเดิมรูปแบบมันก็เหมือนเดิมมันก็แค่เปลี่ยนใหม่ ก็แค่นั้นเองมันก็เหมือนเดิมอ่ะ มันไม่มีอะไรแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปจากอย่างนี้นะมันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร เราก็ปล่อยไปเถอะเรามีสติสัมปชัญญะสำรวมระวังอยู่ในปัจจุบัน ไปจัดการมันมันก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวมันก็มีลัทธิใหม่เกิดขึ้นมามันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา หน้าที่เราคือรู้ความจริงของเราไว้อย่าไปหลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งเหล่านี้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวกับปัจจุบันขณะ พอแล้วไม่ต้องไปซีเรียสกับอะไรเยอะแยะ เราทำหน้าที่ของเราไปใครจะทำเลวทำชั่วเดี๋ยวมันก็ได้รับผลจากการกระทำของตัวมันเอง ใครอยากจะด่าทอต่อว่าอยากจะบริโภคร่วมอยากจะสร้างวิบากกรรมกันก็ให้เขาสร้างไปเราอย่าไปสร้างกับเขาก็แล้วกัน เรานั่งอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆพอแล้วแล้วกลับมาแก้ไขใจตัวเองไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ไม่ต้องไปด่าทอต่อว่าเราไม่ได้อยู่ในโหมดของการสอนธรรมะแก่ใคร เราก็ไม่จำเป็นต้องไปแสดงความเห็นกับเรื่องนี้ หรือถ้าเราจะแสดงความเห็นเราก็พูดไปตามหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปด พูดไปตามหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า พูดไปตามความเป็นจริงอย่าไปใส่ร้ายป้ายสีอย่าไปค่อนแขวะอย่าไปพูดดูถูกเหยียดหยามเขาด้วยคำไม่จริงจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรให้มีใจเป็นกลางอย่าเอาใจเข้าไปบริโภคร่วมกับการวิพากษ์วิจารณ์นั้น ไม่งั้นสุดท้ายแล้วคนที่มีความทุกข์จะเป็นเราคนที่ได้รับวิบากกรรมก็จะเป็นเราคนที่ได้รับผลของการกระทำก็จะเป็นเราเพราะทุกอย่างมีผลของการกระทำเสมอ ดังนั้นอย่าไปยุ่งเกี่ยว